สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำทุกท่านไปชมสวนผักหวานป่าที่เก็บยอดขายอย่างเดียวนะครับ เขามีเทคนิค การเก็บและการดูแลรักษาผักหวานป่าอย่างไรไปชมกันได้เลยครับ
ไปช่วงเดือนมีนาคม นะเก็บวันเว้นวันอยู่ครับช่วงนี้สุดยอดเลย นะครับวันนี้พามาดู ต้นผักหวานป่านะครับดูลักษณะการทด เขาจะทดต้นไว้ครับตัดต้นเล็กไว้ทำต้นใหม่ นะครับสุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับเจ้าของสวนอยู่ข้างใน นะจะให้ความรู้มากมายเลยทีเดียวไปดูครับหลักการปลูกผักหวานป่าของสวนลุงชั้นเป็นอย่างไร ไปกันครับ
เราเดินทางเข้าไปเยี่ยมสวนลุงชันครับ บรรยากาศร่มรื่นด้วยร่มเงาของผักหวานป่า เย็นสบายครับ บรรยากาศน่าอยู่ มากๆเลยครับ มองไปทิศทางใดก็เจอแต่ผักหวานป่าครับ จะพามาดูนะครับนี่คือต้นผักหวานป่าพอต้นใหญ่มากนะครับเก็บไม่ได้ก็จะทดลง ให้แตกกิ่งใหม่เพื่อที่จะง่ายต่อการเก็บยอดครับ จะไม่ได้ต้องปีนเก็บยอดผักหวานป่านั่นเองครับ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะนำทุกท่านไปชม เมล็ดผักหวานป่าก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่สุกครับ อยู่บนต้นอยู่เลยครับยังเขียว นะครับออกมาเป็นรุ่นนะฮะนี่เป็นชุดแรกครับ ชุดสองนะครับยังเป็นช่อดอกอยู่เลย นะครับบางช่อก็ โตขนาดหัวไม้ขีดไฟครับ เจ้าของสวนบอกว่าที่เห็นเป็นช่อนี้นะครับเป็น ลูกเท่าหัวไม้ขีดไฟแต่ว่า อาจจะร่วงนะฮะ ไม่ติดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เชื่อแน่ว่า เมล็ดพันธุ์ผักหวานป่าแพงแน่นอนครับ ในช่วงนี้ออกมาชุดแรกแล้วนะครับตกอยู่ที่เมล็ดละเจ็ดบาทครับ ผมจะพาไปดูนะครับ จุดเด่นของสวนนี้ก็คือการเก็บยอดผักหวานขายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเทคนิค การทดกิ่ง เป็นสองอย่างนะครับสองลักษณะก็คือทดกิ่ง ตรงโคนต้นนะฮะติดกับพื้นดินเลย นะครับ ลักษณะที่สองคือ ทดต้น สูงจากพื้นดินขึ้นมาหนึ่งเมตรครับ และประการที่สองนะครับที่มาดูสวนนี้ก็คือ การให้น้ำให้อย่างไร ประการที่สามครับการให้ปุ๋ยคอกนะฮะเจ้าของสวนจะแนะนำอย่างไร ไปพบกับคุณป้าแจ๋วครับซึ่งดูแลสวนแห่งนี้อยู่ครับ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยทีเดียว
ทำแบบนี้รีดใบออกด้วย
อ่ะ ไม่เละเลยนะเขาหล่นไปเอง
เอาไม่รีดเขาเขาหล่นไปเอง
ตะแกกลิบ
แต่ก็มีเทคนิคอยู่ใช่ไหม
ใช่ตะแกกลิบกลิบอีกิ่งไหนกิ่งใหญ่แบบนี้กลิบไม่ไหวก็เลื่อยเลยเนี่ยเลื่อยตัดเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยแล้วจะดูเขาแตกเห็นไหม
เข้าใจแล้วกำลังจะแตกเอามาดูมาดูมาดู
เออเนี่ยเห็นไหมล่ะลุเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ย โอ้ยสวยมากเลยครับ
กำลัง อ่าอ่า
สวยจริงๆสวยมาก
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าเลิกเก็บประมาณกรกฎา
ดูดิ
นะกรกฎาเนี่ยป้าจะเลิกแล้วป่าเนี้ยแล้วป้าเลิกแล้วจะทำไงมาเที่ยวก็ได้ตัด
กรกฎา
จะตัดแค่นี้เลย ตัด
เดี๋ยว
อีไหนกิ่งตายก็เอาออกไปเลย
ให้ให้เหลือตอใหญ่
ให้เหลือตอเขาแค่เนี้ยอ่า
ให้เหลือเฉพาะส่วนส่วนโต
ปล่อยเลย ใช่อีกิ่งที่ละไอ้กิ่งน้อยที่เราไม่เอาก็เอามันทิ้งไปเราจะเอากิ่งสวยๆอย่างนี้ก็เอาไว้ตัดเพื่ออะไรนูรู้ไหม
เอ่อกรกฎา อ๋อ เพราะอะไร
ตัดเพื่อให้มันเป็นกิ่งใหม่อย่างฝั่งนู้นไงเนี่ยป้าตัดปีที่แล้วฝั่งนู้นเห็นไหมล่ะ
อ๋อ แล้วแล้วที่ผมเห็นบางอันตัดตัดต่ำแบบเนี้ย
อ่าแล้วเขาทำต้นใหม่
ทำสาวใหม่
อ่าทำต้นใหม่
ทำต้นใหม่
อ่าป้าก็ตัดตัดแต่ป่านี้ยังไม่เคยตัดต่ำตัดดูแต่ฝั่งนู้น
เห็นไหม
ป่าเนี้ยป้ามันยี่สิบปีแล้วนะ เนี่ยตัดสูงตัดต่ำตัดสูงตัดต่ำแต่ตีกรงเนี้ยยังตัดสูงอยู่ยังไม่เคยตัดต่ำเพราะว่ากิ่งเขายังโอเคอยู่
เอ่อที่เราตัดต่ำนั้นก็หมายความว่าถ้าเขาหมดหมดสภาพในข้างบนแล้วเราก็ตัดลงต่ำเลย
ใช่ตัดให้ชิดอย่างนี้เลยก็ได้เนี่ยแล้วเขาก็แตกเป็นต้นใหม่ขึ้นมา
เพราะเขาไม่ตายแล้ว
ไม่ตาย
เพราะเขามีรากแก้วปลูกด้วยเมล็ด
ใช่ แต่อย่างที่เล่าให้หนูฟังเนี่ยป้าจะทำกิ่งใหม่เพราะปีหน้าป้าก็เก็บได้ถ้าตัดอย่างเงี้ยถ้าตัดตั้งเดือนพฤษภา ก็เก็บได้ปีหน้าถ้าเราไม่ตัดล่า
เห็นไหมได้เคล็ดลับแล้วครับ
อ่า
หนึ่งถ้าตัดเดือนพฤษภาโอเคต้องตัดต่ำได้
ใช่ที่เราจะทำต้นใหม่นะ
ใช่ทำต้นใหม่แต่ต้นไหนที่ยังสภาพดีอยู่เขายังให้นั่นได้แล้วก็ต้องตัดสูงแบบนี้
อ่า อ่า อ่าตัดเงี้ยให้เขาแตกเป็นกิ่งใหม่
นะครับ
อ่าตัดเป็นกิ่งใหม่
แล้วเขาก็จะแตกยอดดูสิครับโอ้โห
ตัดเป็นกิ่งใหม่เลยทำเป็นกิ่งใหม่
ถ้าถ้าเราเขา เขาไม่ให้เขาให้เด็ดเลยหรือเขาตัดแบบนี้ได้
ตัดอ่าหักอย่างนี้ก็ได้ตัดหักนี้เขาก็แตกเห็นไหมล่ะแล้วยอดจะอวบสวยด้วย
ก็แตกอยู่ดีแต่ถ้าเขาหักตรงนี้เขาก็จะขึ้นใหม่ของเขาถูกไหม
อ่า ขึ้นใหม่ได้เหมือนกันเหมือนกัน
เออแต่แต่อันนี้ป้าเขาตัดนี่นะฮะ
อ่าเอาแค่นี้ก็ได้คนเก็บเขาไก่ไพ่คือกิ่งเขียวยอดมันจะอวบ
เอาแค่นี้ อืมอืม
ยอดมันก็จะสวย
อ๋อแสดงว่า
ตอนนี้ตัวนี้ตัวนี้ไงค่ะเก็บเก็บผักอ่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องต้องกำให้เขาแล้วเนี่ย
เออ
จะต้องกำให้เขาแล้วถ้าที่อันที่จริงป้าเก็บตัวนี้เนี่ยเนี่ยขนาดนี้เนี่ยเนี่ยให้ใบใบลักษณะอย่างเล็กเนี่ย
อ้าว ถ้าละ อ่าฮะถ้าถ้าแก่เลยทำไง
ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นผักกำไปคนละราคาเก็บอย่างมัดอ่าอย่างนี้
อ้าวเหรอ ปากกำ
แรกๆอ่ะแรกๆอ่ะร้อยยี่สิบตัวเนี้ยนะอ่อนมันอ่อน
อ่าร้อยยี่สิบ
อ่อนมันจะแพงแต่ตอนเนี้ย ประมาณเก้าสิบบาทตัวนี้ก็ประมาณห้าสิบบาทสี่สิบบาท
โอ้ยเรากินเนี่ย
ต่อโลนะต่อหนึ่งโล
โอ้ย เราละโลละสามร้อยตลอดนะครับ <laughs> อยู่กรุงเทพแข็งแข็งก็สามร้อย
เออต่อหนึ่งโลเนี่ยเขาเก็บห้ลงกันเลย
นะ โอ ย เอามารู้ความลับครับ
อ่า
ที่สวนนี่นะสองราคา อ๋อนี่นี่ปล่อยก็ลดน้ำหรือปล่อยให้ท่วมแปลงก็ได้
ก็เห็นหนูมาไงป้าก็เลยละปกติป้ายืนรถก็พอ
โอ้ดีแล้วป้าตรงนี้จะงามเลยทีนี้ผมมา
เออก็จะพอเปียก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 ไปเท่านั้น
พอผมมานี่งามเลยตรงนี้
ขยันอยู่
อนุรักษ์
ปกติแล้วนะเขาวางสปริงเกอร์หมดแล้ว
ใช่
เขาทำ
ยังยังเขาเรียกว่าอนุรักษ์
แต่หนูเข้าใจนะเนี่ยป้ารถมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่นู่นยันนู่นมาถึงเนี่ยคือเรียกว่าแถบเนี่ยป้าต้องลดให้ได้หมดจะเหลือก็เหลือปุ๋ยคอก ถ้าหนูอยากให้มันโตดีนะถ้าหนูทนเหม็นไหวหนูลองเอาขี้หมูสิเดี๋ยวนี้เขาจะขึ้นขี้หมูกัน
มันไม่มีดิ
ใช่ขี้หมูแห้งขี้หมูอัดเม็ดแต่
ผมใช้ขี้วัวแล้วก็ใส่ห่างๆตอนนี้
แต่ขี้งัวนะขี้งัวถ้าขี้งัวไอ้นี่ก็ดีนะ
ก็ กำลังงามเลย
อ่าขี้งัวนมนะ
มัน
เอาขี้งัวนมได้ยิ่งดี
มันไม่มีเลยต้องราชบุรีผมขี้วัวธรรมดาขี้วัวเนื้อของ
ขี้งัวฝูงขี้งัวเนื้ออะไรธรรมดานะมันจะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีหัวอาหารเขามั่งเป็นบางช่วงรดน้ำไม่เขามั่งเวลาน้ำไม่มี
ครับ
เวลาน้ำฝนไม่มีอะไรพวกเนี้ย ทางที่ดีถ้าหนูไม่มีร่มหนูทำร่มไว้ก่อนเลยดีกว่า
ครับ ผมปลูกแล้วป้า ปีปีหน้าน่าจะ
อ่า แน่ปลูกร่มไว้ก่อน
ดูนะใบไม้ไอ้นี่ใบ ใบมะขามเทศ
ใช่ ถ้าป้ากล้ากล้าเนี่ยกล้าหว่านปุ๋ยวิทยาศาสตร์เพราะอะไร อ่าก็จงไว้
ไอ้ คือคือพูดง่ายๆเป็นพันๆต้นเนี่ยจะมี่ลูกนี่ไม่กี่ต้น
ใช ใช่
โอ้โห
ป้าแจ๋วเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนนั้นชาวสวนก็ปล่อยให้ ลำต้นของผักหวานป่าโตครับ แล้วก็ใช้บันไดปีนเก็บยอดผักหวานป่า แต่ก็ค้นพบเทคนิคโดยบังเอิญครับ ก็คือการทดลำต้นนั่นเองนะครับทดกิ่งด้วยจึงทำให้ยอดผักหวานป่าแตกง่ายแล้วก็เก็บได้สะดวกจนกระทั่งปัจจุบันนี้ครับ สรุปแล้วนะครับ การปลูกผักหวานป่าเพื่อที่จะเก็บยอดขายนั้นนะครับ ชาวสวนจะต้องทดลำต้นครับ ถ้าทดลำต้นนะครับ ก็จะสามารถเก็บยอดได้ช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ถ้าทดลำต้นให้สูงขึ้นมาจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็ยังจะสามารถเก็บยอดผักหวานป่าได้ตั้งแต่เดือนมีนาคม เมษายนเป็นปกติครับ
มี
ก็สุดสุดยอด
มีละมุด คุยนะพ่อเป็นคนที่ลูกๆนี่ไม่ได้ไม่ได้ขี้ตีนพ่อ
เข้าใจเก่งมากเลย
พ่อขยันมากเก่งมาก
ป้าก็ขยันเนี่ย
ไม่แล้วป้าก็ทำกินไงพอป้าไม่มีกินป้าทำได้กินไหมเพราะพ่ออายุเยอะแล้วไงหกสิบเจ็ดสิบแล้วไง
โอ้ยทันทันทัน
อ่าหกสิบเจ็ดสิบแล้วแต่ป้าก็ใส่ใจทำทำทำพอปีกว่าไม่ได้เก็บ
โอ
พอได้ตังค์มั่งทั้งที่ป้า
้
คุณป้าแจ๋วนะครับก็ถ่ายทอดความรู้นะครับบอกกล่าวประสบการณ์ ยี่สิบ ปีเต็มของคุณป้าที่ปลูกผักหวานป่าด้วยมือของตนเองครับ จึงเกิดองค์ความรู้และบอกต่อพวกเรารุ่นต่อมาครับ ขอบพระคุณคุณป้าเป็นอย่างสูงครับ ในการที่ได้ถ่ายทอดความรู้ในการดูงาน เป็นวิธีการลัดสั้นนะครับ ในการแสวงหาความรู้และยังแถมผักหวานอีกครับ เก็บจากต้นนี้นะ มอบให้อีกสองกำใหญ่เลยครับ ขอบพระคุณครับ
ปลูกต้นไม้
อ่า
พอแล้วโอ้โหสุดยอดเลยครับคุณป้า
จ้ะได้หนู เดี๋ยวป้าหาถุงใส่ให้
มาเยี่ยมสวนป้าแจ๋วครับแล้วเก็บผักหวานให้ <laughs> ป้าเนี่ยทำทำงานด้วยความรักงานที่ทำจริงๆนะครับ
ค่ะใครใครเห็นป้าก็ว่าป้า